รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับซึ่งเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยเนื่องจากมีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนหลายดวงทั้งย้ายราศีทั้งเดินเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับและก็มีดาวสำคัญหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะครับจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดหมายถึง OR หมายถึงสว่างมากเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาแล้วความที่เป็นต้นกำเนิดชีวิตก็จะส่งพลังไปถึงทุกลัคนาเลยทีเดียวและช่วงปลายเดือนนะครับวันที่30เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขประธานสุภเคราะห์ประธานแห่งความดีจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ12ปีนะและบางคนเนี่ยนะครับจะกลายเป็นรอบใหญ่ของชีวิตด้วยซ้ำเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวมฤตยูและการที่ย้ายไปตรงนี้ เป็นตำแหน่งภพการเงินของดวงเมืองและดวงโลกด้วยนะการที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงทุกลัคนาในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับและในเดือนเมษายนนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากก็คือวันที่9เมษายนเนี่ยเป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับถือเป็นวันปีใหม่ตามจันทรคติของฝ่ายพราหมณ์ฝ่ายโหรฝ่ายพิธีกรรมต่างๆนะครับถือเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์จากเดิมเป็นปีเถาะเปลี่ยนเป็นปีมะโรงที่หลายคนบอกว่าปีนี้เป็นปีมังกรปีมังกรเนี่ยปีมังกรทองบ้างจะเริ่มต้นตั้งแต่9เมษายนเป็นต้นไปนะครับและพอเปลี่ยนปีนักษัตริย์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนนะครับเป็นไปตามกำลังของดวงดาวที่อยู่ในชะตากำเนิดซึ่งทุกครั้งนะครับขึ้น1ค่ำเดือน5ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการจัดพิธีใหญ่เลยในเมืองต่างๆนะครับเขาเรียกว่าพิธีสัมพัทชรศิลป์เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดปีมีการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ตัดเคราะห์กันซึ่งตัวอาจารย์ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็ทำต่อเนื่องมาทุกปีนะครับโดยในปีนี้นะครับจะมีการสวดพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์7วัน7คืนเลยสวดเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นบูชาดวงชะตาที่เข้าพิธีนะครับนำไปหล่อพระเป็นองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งจะให้หนุนดวงชะตาพวกเราเพราะว่าจานอักขระดวงลงไปด้วยแล้วก็จะมีพิธีปิดทองพระประจำวันเกิดนะครับจานอักขระมนต์คาถาใส่พระประจำวันเกิดปิดทองเสร็จแล้วอาจารย์จะนำพระประจำวันเกิดเนี่ยไปบรรจุในพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งอาจารย์จะทำพิธีให้จะนำไปเองและยังมีการสวดบูชาสะเดาะเคราะห์ด้วยพานกรวยข้าวก้นบาทนะครับที่อาจารย์บูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะเพื่อให้เป็นมงคลเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้ทุกคนที่ร่วมพิธีหรือจะฝากทำพิธีนะครับท่านใดสนใจพิธีใหญ่แบบนี้ที่ครบถ้วนแบบนี้นะครับรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเนื่องจากอาจารย์รับจำนวนจำกัดนะดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
พิธีสวดเจริญพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ตัดปี ในวาระปีใหม่ ตามจันทรคติ ขึ้น1ค่ำเดือน5 สวดมหามนต์สะเดาะเคราะห์7วัน7คืน ปิดทองพระประจำวันเกิดนำประดิษฐานในพระธาตุเจดีย์สวดบูชาดวงชะตาด้วยแผ่นทองณมหาอุด เสร็จพิธีนำหล่อพระองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สวดอธิษฐานจิตสะเดาะเคราะห์ผ่านกรวยเข้าก้นบาท บรมครูหลวงปู่โลกอุดร จุดเทียนชัยวิปัสสี หนุนดวงชะตา อธิษฐานจิตสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย ที่เจดีย์พระธาตุพนม ทิ้งความทุกข์แก้ไขสิ่งติดขัด หนุนดวงแบบขึ้นไม่มีตก โอกาสครั้งสำคัญที่มีพิธีใหญ่ครบถ้วน พร้อมรับความโชคดี สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
ลัคนาสิงห์เมษายน 2567 นะครับ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ในเดือนเมษายนนี้ ดาวประจำตัวจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ซึ่งมหาอุดในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลยนะเป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุด เป็นจุดที่ดวงชะตามีกำลังมากที่สุดนะฉะนั้นในปี 2567 นี้เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีที่สุดของชาวลัคนาสิงห์นะจะส่งผลให้ดวงชะตามีความแข็งแกร่ง มีความเจริญรุ่งเรือง บางคนมีโอกาสเปลี่ยนเส้นทางชีวิต บางคนมีโอกาสเดินทางไกล เดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนี่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ 2 เมษายนเนี่ยนะดาวพระศุกร์โคจรเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนมรณะนะทำให้ชาวลัคนาสิงห์มีโอกาสได้พบเจอจากความสุขจากการเปลี่ยนแปลงนะใครยังไม่ได้เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนบางคนได้เปลี่ยนสังคมใหม่เปลี่ยนเพื่อนใหม่เปลี่ยนสถานที่ใหม่หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนรูปแบบชีวิตแปลกใหม่ขึ้นนะอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะใครยังไม่มีก็ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูบ้างนะเปลี่ยนเวลาตื่นนอนเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนอะไรใหม่ๆทำงานกับดีลงานกับช่องทางใหม่ๆวิธีการใหม่ๆพวกนี้นะครับจะมาส่งเสริมดวงชะตาได้ดีทีเดียวนะครับ13 เมษายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวโคจรย้ายราศีได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะ นะสุภะหมายถึงความสุขความเจริญเลยแล้วดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นตัวตนของเราเข้าไปสู่เรือนสุภะนะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยบางคนได้เดินทางต่างประเทศบางคนเดินทางไกลบางคนไปเรียนต่อต่างประเทศนะหรือชีวิตเนี่ยจะเปลี่ยนระดับของชีวิตเลยเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนระดับชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะทำให้มีความสุขมีความสบายใจเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ พอ 16 เมษายน ดาวพระพุธเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยจากเดิมที่ต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะครับต้องบริหารจัดการการเงินนะตั้งแต่ 16 เมษายนเป็นต้นไปนี่นะชื่นใจเลยโดดเด่นมีโอกาสได้รับเม็ดเงินจากโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินมากขึ้นได้ซื้อของที่ปรารถนานะได้ใช้เงินนะมีโอกาสได้เงินจากค่านายหน้าใครยังไม่มีนะคอมมิชชั่นนายหน้าก็ไปดิวไปติดต่อไว้ไปรับเป็นนายหน้าไปรับช่วยขายอะไรต่างๆนะมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นเงินตกเบิกหรือไปติดต่อประสานงานต่างๆก็ได้เงินลูกหนี้นะโทรไปทวงลูกหนี้ก็ใช้หนี้คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าโดดเด่นมีความสุขทางการเงินนะแล้วก็จะมีโชคมีลาภด้วยนะครับ ช่วงวันที่ 22-23 เมษายนเนี่ยดาวพระเกตและดาวอังคารย้ายราศีนะดาวพระเกตกับดาวอังคารเนี่ยพอมีการย้ายเนี่ยครับก็มาส่งผลดีให้ชาวลัคนาสิงห์ในเรื่องของ connection นะในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาโดยเฉพาะใครที่ดีลงานกับต่างประเทศใครดีลงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างถิ่นต่างที่พวกนี้นะครับจะส่งผลดีมากเลยจะมีการสรุปโปรเจกต์กันมีการลงตัวมีการเซ็นสัญญามีทิศทางที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ27 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะตรงนี้จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยเกิดการเจริญรุ่งเรืองนะโดยเฉพาะจากการเจรจาจากการพูดคุยเกิดการสรุปปรับเปลี่ยนเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะวาจาจะกลายเป็นมหาลาภนะการพูดจะนำไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะฉะนั้นก็เจรจาเข้าไว้นะครับพอวันที่ 30 เมษายนเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตคือดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญประธานสุภเคราะห์เป็นเจ้าเรือนมรณะและเรือนปุตตะด้วยนะจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานนะไปเจอกับดาวมฤตยูนะจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการงานบางคนมีโอกาสเดินทางไกลทันทีบางคนเดินทางข้ามประเทศเลยไปจัดแสดงงานไปดูงานต่างประเทศนะมันจะส่งผลดีหรือบางคนได้เดินทางไกลเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะครับเป็นโอกาสสำคัญของชีวิตนะแล้วดาวพฤหัสที่ย้ายราศีไปจะอยู่ตรงนี้1ปีนะ1ปีในเรือนการงานที่มีดาวมฤตยูอยู่ด้วยนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางคนได้เลื่อนขั้นบางคนได้เลื่อนตำแหน่งบางคนมีงานเสริมเข้ามาบางคนไปทำงานต่างประเทศนะมีโอกาสได้พบลูกค้าได้เจรจามากขึ้นเกิดความเจริญรุ่งเรือง1ปีเต็มเลยนะครับหรือหากท่านใดนะครับอยากจะตรวจดวงชะตาตัวเองก็สามารถติดต่ออาจารย์เข้ามาได้นะครับเนื่องจากว่าการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ จะเป็นผลที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะครับในทุกๆลัคนาเลยเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์จะย้ายเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยครับมันจะส่งผลดีมากๆนะหลายลัคนาทีเดียวที่จะดีด้านการเงินบางคนได้ลาออกจากงานมาเป็นเจ้าของกิจการคนที่มีกิจการอยู่แล้วก็ขายดีเปลี่ยนชีวิตได้นะเนื่องจากว่าที่อาจารย์ทำคลิปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นดาวจรนะยังไม่ใช่ดาวชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดาวจรเนี่ยมันคือดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าจริงๆนะแต่มันยังไม่ใช่ดวงเราเป๊ะๆนะครับเพราะว่า การจะดูดวงเราเนี่ยมันจะต้องเช็คจากดาวในชะตากำเนิดต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับถึงจะรู้ว่าตำแหน่งดาวพฤหัสเนี่ยที่ย้ายไปเนี่ยมันไปเจอกับดาวอะไรมีดาวอะไรมารับอยู่ส่งผลดีส่งผลร้ายนะถ้าส่งผลดีก็เป็นการส่งเสริมเลยให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันส่งผลเสียนะก็เตรียมการแก้ไขนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าลัคนาเนี่ยเราจะเป็นการผูกดวงที่ใช้5เรื่องนะก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะผูกออกมาถึงจะรู้ลัคนาว่าเราใช่ลัคนานี้จริงๆไหมเพราะพอดาวพฤหัสย้ายปั๊บมันจะได้ส่งผลได้ถูกหรือแก้ไขได้ถูกเพราะบางคนเนี่ยมัวแต่ดูแต่ราศีนะมันจะไม่ตรงเลยนะเพราะว่าราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนอย่างตัวอาจารย์เอง31พฤษภาเนี่ยก็คือราศีพฤษภแต่พอใช้5เรื่องนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนากันก็ต้องไปดูที่ลัคนากันเพราะว่าการใช้ลัคนามันจะส่งผลเนี่ยนะครับประมาณ 90% แต่ถ้าใช้ราศีเนี่ยมันจะส่งผลเพียง 10% เท่านั้นเองนะมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเราไปดูคลิปที่เป็นราศีแล้วราศีนั้นมันดีเราก็นึกว่าเอ้ยดีแน่ๆแต่ที่แท้ถ้าผูกลัคนาปรากฏลัคนานั้นต้องระวังต้องแก้ไขอย่างเงี้ยนะมันจะผิดพลาดจากการตัดสินใจได้นะตรงนี้ใครที่สนใจอยากเช็คดวงให้เป๊ะๆนะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ 5 6 1 4 9 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้ มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ